สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ZzMan ก็กลายเป็นเรื่องการคุกคามกันอีกแล้วนะครับ เมื่อคุณแอนฮะ แฟนของคุณกาลิน หนึ่งสี่หนึ่งสอง ชื่อดังนั่นแหละครับ โดนคุกคามในเกม และก็มีผู้หญิงอีกหลายคนที่โดนเหมือนกัน และเรื่องราวมันจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหู เมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้ Code ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และผม stream ในเพจ ZzMan เกือบทุกวันนะครับ League of Legends เป็นเกม MOBA ยอดนิยมของผู้เล่นทั่วโลก และถือว่าเป็นเกมแนว MOBA ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และด้วยความที่เกม League of Legends ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากแฟนเกมทั่วโลก ในงานฉลองครบรอบ สิบ ปีของเกม League of Legends ทาง Riot ก็ได้ออกมาบอกว่า เขาได้สร้างเกมแนว เอฟ พี เอส หรือเกมแนว Shooting เอาไว้อีกเกม ในชื่อ Project A หลังจากที่ได้ทดลองเปิด Closed Beta ในโซนอเมริกาและโซนยุโรปก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนเกมอย่างดี และหลังจากนั้น Riot ก็ได้เปิดเผยชื่อลูกรักคนนี้ในนาม Valorant และทุกอย่างนะครับก็เป็นไปได้สวยเลยเลยครับ ซึ่งแฟนเกมนะครับก็ได้มีผลตอบรับที่ดีอย่างมากเลยนะครับกับเกม Valorant แต่ก็มีปัญหาเดิมๆครับที่เกิดขึ้นฮะ มันก็เป็นรอยแผลเก่าที่เป็นหนองเยิ้มนี่แหละครับมาจากเกม League of Legends ฮะ นั่นคือปัญหาผู้เล่น toxic คุกคาม ด่ากราด จนผู้เล่นหลายคนเนี่ยออกมาบอกนะครับว่า เฮ้ย Riot เอาเวลาทำเพลงเนี่ย ไปแก้ปัญหา toxic ดีกว่าไหม และเกม Valorant นะครับเป็นเกมยิงที่ผสมผสานความแฟนตาซี เอาไว้ได้อย่างลงตัวนะครับทำให้สาวๆนะครับนิยมเล่นเกมนี้กันเยอะมากๆนะครับแต่ก็ต้องมาเจอปัญหาที่เป็นมะเร็งร้ายเกาะกินวงการเกมมาอย่างยาวนานนะครับนั่นก็คือปัญหาผู้เล่น toxic ฮะเจอกันได้ทุกวัน คือถ้าคนที่อยู่ในกลุ่ม Valorant เนี่ยก็คงจะรู้ดีนะครับว่ามีคนมาโพสต์เรื่อง toxic บ่อยมากๆครับโดยเฉพาะสาวๆนะครับที่เพิ่งหัดเล่นหรือว่าเล่นไม่เก่งเนี่ยแล้วก็โดนด่ายับยับครับทั้งที่เหล่าสาวๆพวกนั้นนะครับควรจะสนุกกับเกมและ enjoy กับเกมได้มากกว่านี้ฮะและคนที่ด่าสาวๆพวกนั้นนะครับก็ไม่ใช่คนต่างชาติด้วยนะครับเป็นผู้ชายไทยนี่แหละครับผมจนปัญหาการ toxic นะครับมาเกิดขึ้นกับคนดังอย่างคุณแอนครับแฟนของกาลิน หนึ่งสี่หนึ่งสอง นั่นแหละครับที่ได้เล่นเกม Valorant ครับแล้วก็เจอด่าครับจนต้องออกมาโพสต์นะครับบอกว่าตามล่าหา สาม ตัวข้างล่าง เจอคนดังต้องปากแซบหรอ มาถึงพ่อมึงตายไม่เท่าไหร่ สักพักลูกมึงตายห่ายังไอลิน คือกูเป็นแม่ คนฟังแล้วไม่โอเคมากๆ อย่าลามถึงพ่อถึงแม่ และลูกกู กูไม่ได้คนทรพีแบบมึง ถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ก็แสดงตัวด้วยนะ กูอยากเจอ เก่งให้เหมือนในเกมหน่อย แฮชแท็กไม่ได้ลง rank แฟนเพิ่งเล่นตาที่ สอง เล่นครั้งแรกเลยกับฟินิก ผมขอสรุปอีกทีนะครับ คือพี่แอนเนี่ยเหมือนพาพี่กาลินนะฮะมาเล่นเกม และกด unrate ครับ ก็คือเล่นปกติไม่ได้กด rank ฮะ แล้วก็เจอด่าครับว่าพ่อมึงตาย และก็ด่าลามไปถึงลูกครับ คือถ้าผมเป็นพ่อนะเว้ย แล้วมีคนมาด่าลูกผมอะ่ะ ผมก็คงอยากจะไปซัดปากมันเหมือนกันน่ะ บอกตรงๆเลยนะครับ คือมาด่าผมไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าลามไปถึงลูกอะ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ คือผมก็ไปเห็นในกลุ่มมานะครับ บอกว่าการ toxic เนี่ย ทุกคนน่ะโดนจนเหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วเว้ย ทั้งๆที่มันไม่ปกติ มันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น คือหลายคนก็บอกนะครับว่า เฮ้ยทำไมไม่ปิดไมค์ล่ะ ถ้าเล่นเกมนี้ก็โดนแบบนี้แหละเป็นปกติทำตัวให้ชินได้และแบบนี้มันเรื่องปกติน่ะ คือ <laughs> เดี๋ยวนะ มันไม่ปกติโว้ย คือมันอารมณ์เดียวกับพวกชอบขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าครับ แล้วก็มีคนมาบอกกับคุณว่า เนี่ยปกติแล้วก็ทำตัวให้ชิน ทั้งทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ แล้วมันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมากๆครับ แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ มีคนส่งมาให้ผมในเพจนะครับ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับ เป็นสตรีมเมอร์ใน Facebook และบน Twitch นี่แหละครับ น้องผู้หญิงคนนี้นะครับก็ได้มาโพสต์ในกลุ่มบอกว่าตามหาที่หนึ่งข้างบนฮะ ด่าโคตรพ่อโคตรแม่เรา ทั้งที่เราแค่ยิงไม่ได้ ด่าสถุน ด่าพ่อแม่ตาย ด่าทำไมคะ เกมนี้ผู้หญิงเล่นไม่ได้หรอ คือก็เหมือนน้องเขาเนี่ยโดนผู้ชายด่าแรงมากๆครับ จนน้องเขาเนี่ยปิด stream ไปเลยครับ เรียกได้ว่าปิด stream ไปนั่งร้องไห้เลยครับ ผมไปดูคลิปน้องเขาแล้วนะครับ ผมเนี่ยจะร้องไห้ตามครับ น้องเขาแบบหน้าเสียมากๆครับ คือเหตุการณ์ที่น้องผู้หญิงเขาโดนด่าเนี่ย มันพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆมากครับ คือน้องเขาเนี่ยแค่เดินพลาดครับ แล้วไปเข้าประตูวาร์ปแล้วผู้ชายคนนั้นนะครับก็ด่าน้องก็ว่า stupid stupid อารมณ์ประมาณว่าโง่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 ครับ ก็หน่ำยาวไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าฮะ น้องเขาน่าสงสารมากเลยฮะ
Recalling my bot.
Viper low Viper low on you hall on you hall.
Last player standing.
ไอ้ เหี้ย
Spike down A.
What are what are you doing? What the fucker? Stupid dog.
มึงอะ stupid ไอสัตว์มึงบอกให้กูไป ไอ้เหี้ย
Stupid what the fucker.
ก็คุยอะไรไอ้สัตว์เม็ดแม่มึง
ไอ้เย็ดไอเด็กไอเด็กกระโปรงคุยเลยอะเย็ดแม่เอาเปล่า
มึงอะเด็กกระโปรงไอ้เหี้ย
คุยเสียงเสียงบ้านนอกเหรอไอ้เหี้ยเอาเปล่าไอ้สัตว์ คุยเอาเปล่าคุย
เฮ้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 
นายเย็น
คุยเอาเปล่าไอ้สัตว์เด็กกระโปรงคุยเรียกแม่งมันเย็ดกูนี่ไอ้เหี้ย คุยถุนหมาเหี้ยในเกมคนใหญ่คนโตครับไม่ใช่เด็กเด็กน้อยอย่างแม่มึงเล่นนะไอ้เหี้ย
มึงอะเหี้ย
ตะวะขยะไอ้เหี้ย
มึงอะสว่าเกมเหี้ย
เอาคุยอะแม่มึงสวะ
Keep it cool. That's how you survive.
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งโคตรมึงอะไอ้ควายสวะ คุยเอาเปล่าไอ้เหี้ย เด็กไอ้เหี้ยเด็กกระโปรงเอาเปล่า
Launching smoke.
Reload.
Hostile removed. Smoke's down. Reloading.
One enemy remaining.
Reloading. Molly!
ไอเด็กกระโปรงมึงดูไว้วะนะไอ้ เหี้ยไอเด็กกระโปรงไอ้แม่เย็ด
Last player standing.
เนี่ยแม่มึงไอ้เด็กกระโปรงกูยิงแม่มึงเนี่ยไอ้เหี้ยควายช้างเย็ด
We got this.
กูยิงแม่มึงอะเมื่อกี้ไอ้ควายดอกเอาเปล่าไอ้สัตว์นี่เอาเปล่ากูถามไอ้เหี้ยกูถามมึงตอบกูดิควายเด็กกระโปรงเหี้ยเรียกแม่มึงนี่มาคุยกูนี่เหี้ยอย่ากดแรงหาพ่อมึงเหรอไอ้สถุน
Spike down A.
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคลิปนี้น่าจะติดเหลืองเพราะว่ามันด่านี่แหละครับคือผมดูแล้วเนี่ยผมจะร้องไห้ตามเลยครับคือเหมือนน้องเขาเนี่ยสีหน้าไม่ดีแล้วครับตอนโดนด่าฮะคือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยมีอยู่ช่วงนึงอ่ะที่น้องเขาไปด่าสวนมันคือผมมองแบบนี้นะครับว่าการอดทนของคนเรามีขีดจำกัดครับและอีกอย่างนะครับน้องเขาไม่ใช่แม่ชีฮะที่เวลาโดนด่าและยิ้มได้อ่ะคือมันเป็นคำพูดที่กระทบจิตใจน้องเขามากๆครับและอีกอย่างนะครับความอดทนเนี่ยแต่ละคนมันไม่เท่ากันครับมันเหมือนกับบางคนกินเผ็ดบางคนไม่กินเผ็ดบางคนกินเผ็ดมากบางคนกินเผ็ดน้อยมันเป็นเรื่องของปัจเจกของแต่ละคนมากกว่าครับคือบางคนเนี่ยก็โดนด่าแล้วก็ไม่เป็นอะไรบางคนเนี่ยโดนด่าน้ำตาซึมก็มีฮะมันแล้วแต่ละคนจริงๆคือมันแล้วแต่คนจริงๆครับเรื่องนี้คือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยโดนด่าแค่นี้ร้องไห้เลยเหรอคือผมมองแบบนี้นะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสมควรโดนด้วยกับการโดนด่าแบบนี้ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับและยังมีคนที่โดนด่าแบบนี้เนี่ยอีกกี่คนฮะใน game นี้ลองคิดดูนะครับคืออันนี้เป็นคนที่ออกมาเปิดเผยไงว่าตัวเองโดนด่าและโดนคุกคามแบบนี้อยู่และมีอีกกี่ร้อยคนละครับที่โดนด่าที่โดน toxic แต่ไม่กล้าออกมาพูดอะไรอะลองคิดดูดิฮะและสังคม game อะมันแย่ขนาดไหนอะจริงๆแล้วถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยนะครับการ toxic นี่มันมีอยู่ทุกวงการ game แหละครับแต่ผมมองว่าคนที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ดีที่สุดฮะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับนอกจากผู้พัฒนา game ฮะอย่าง Riot ครับที่ต้องออกมาจัดการปัญหานี้ คือมันมีมาตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่ game League of Legends แล้ว คือผู้เล่นนี่ก็ร้องเรียนกันมานักต่อนักแล้วครับ ตั้งแต่ League of Legends พี ซี ยัน League of Legends Wild Rift อะครับ และทาง Riot นะครับ ก็บอกว่าจะจัดการพวก toxic มานานนานมากๆแล้วครับ คือก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการจัดการ toxic ของ Riot อะโทษหนักจริงครับ โทษแบบโทษหนักมาก บางคนโดนแบน ไอ ดี ไป คือโทษของ Riot นี่หนักจริงครับ แต่ไม่ค่อยบังคับใช้กับใครอะครับ อารมณ์เหมือนตำรวจนะครับ ตำรวจที่มีกฎหมายอยู่ในมือฮะ แต่ไม่ค่อยบังคับใช้กับใครอะอารมณ์คุ้นๆไหมฮะ เหมือนตำรวจแถวนี้ปะมันอารมณ์นั้นเลยเว้ย คือโทษของ Riot แต่แม่งหนักจริง แต่ไม่ค่อยมีใครมาบังคับใช้เลยอะคือผมมองว่าที่จริงแล้วมันต้องมีมาตรการที่ดีกว่าการ report เฉยๆอะคือมันต้องมีมาตรการอะไรก็ได้เว้ยที่มันรวดเร็วกว่านี้หน่อย ก็ฝากไว้ให้ Riot ได้คิดแล้วกันนะครับ คือ Valorant นี่แม่งจะเป็น League of Legends ไปทุกทีแล้วอะ toxic เยอะจริง ผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ